นี่นี่นี่ นี่ไปลงค่ะเอาอื้อหือ น่ากินแท้
ฮะ
โอ้ย
มันเป็นประโยชน์ ที่ก็เป็นตลาดที่ทูแต่ว่าเดี๋ยวตอนตักก่อน
เอ้ยเนี่ย ให้รู้ซะบ้างนี่นี่ ผู้บริหาร
คุยให้มันแบบ
ผมจะเป็นคนแรกที่ชิมฝีมือพี่ไม้
เนียนเนียน
พี่ปานไม่กินปลาร้านะครับ ก่อนที่จะมาที่นี่
จริงๆแล้วจริงๆแล้วพี่บานไม่ทานปลาร้าเหมือนกันนะคะพี่ไม้
จริงป่ะ
แต่ที่
เขาไม่ทานปลาร้าค่ะ
แต่นี่จิ้มมาหลายวันแล้วเนี่ย
แล้วเนี่ยพอมาที่เนี่ย อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ไม่ทานนะ ขาดไม่ได้
ทุกมื้อ
หนูเริ่มกลัวละ อืม
เหนื่อยมาทั้งวันแล้วยังมาเจอข้าวอีก
อืม เนี่ย
ช้อนชิมฮะ
โอ้โหอ่ะป้าจะชิมแล้วนะคะ
ชิมหรือกินจริงวะ
จริงจังอยู่แล้วป้าเอา
ฮะ
ไฟ
ร้อน
นี่ไงช้อนชิมช้อนชิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกินพร้อมอันนี้ชิมก่อน
ลืมไปยังร้อนอยู่
พี่บานต้องกินไปให้มันโดนหอมด้วยเปล่า
นี่อ่ะอ่ะ
อืม มีความเค็มผสมกับ
อ้ำ
นี่ไข่ไว้ที่ไหนครับ
อืมอร่อย
ความหอมของ
สักสามฟอง
อืม
ปลาร้า
ใส่พริกหน่อยไหม
อืม เมื่อกี้เบอร์เกอร์เป็นไงบ้างคะพี่ทิน
อร่อยมากครับผม
ใช่ไหมใช่ไหมเออเราว่ามันแบบ เซเว่นอีเลฟเว่นควรเอาสูตรนี้ไปทำนะคะจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
เอาข้าวสักหนึ่งถ้วยอ๋ออีกเข้มๆหน่อย แล้วการผัดข้าวจะต้องไม่ให้มันติดกับก้นหม้อ
อื
ถ้าติดก้นหม้อปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้
ม
ข้าวผัดเนี่ยมัน ผัดแล้วมันเป็นก้อน นะต้องทำให้มัน กระทะเนี่ยมันไม่มีข้าวติดเลย
ข้าวมันร่วนๆใช่ไหมครับ
ใช่ข้าวมันต้องร่วนซุย
อืม อืม มีชูทรงชูซี
จบเลยได้แล้ว
เดี๋ยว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 คนนี้นี่อะไรเนี่ย
ไม่ต้องเติมอะไรเลย
อืม
ไม่พูดไม่จาเลย
โอ้
เดียวเลย
โหเนี่ย
เต็มปากเลย
ไม่ต้องนั่นเออชิม
เนี่ยมันทำเรา
เป็นไงเป็นไง
อร่อยอ่ะ
เอาจริงๆเอาจริงๆอย่าอย่านั่นอย่าโม้
ใช่
จริงๆจริงๆป้าป้าไม่กินพี่บานเป็นคนไม่กินปลาร้านี่พี่พูดเลย
อันนี้อร่อยมากเลย มันเหมือนข้าวผัดธรรมดา
นั่น นี่นี่
ไม่ธรรมดานะมันเป็นสมุนไพรนะน้อง
เออ
สมุนไพรนะ
แต่นิดนึงแต่นิดนึงนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรแค่
เอาอะไรเอ่ย
ปลายช้อนเบาๆกรุบกริบ
จะบอกว่าโอ้ย
เจ๊จันไปไหนอะไรเจ๊จันอ่ะ ลองข้าวผัดปลาร้ายังมาลองเร็วจะได้รู้ว่าเป็นยังไงรสชาติ
งางางาอะ
เยียนไปหมดละ
ข้าวเหนียวก็มีนะใครอยากได้
อืมใส่ไข่แล้วก็ใส่สมุนไพรใส่หมูสับแล้วก็ปลาร้าแซ่บไหมนะคะ
แม่เข้าวงเลยนะ
อืม
มาชิมมาชิม
อ๋อ
มาชิมนี่
จานสองอะ
นี่ก็ชิมอยู่ว่าแบบ
จานสองอะโอ้โห
น้ำจิ้มแจ่วมันได้ที่ยัง
ดูดูชิมกันจริงจังเนาะตรงเนี้ย
ฮะ
เร่งแล้วบอก
โอ้พี่แก๊สได้แล้วแต่ว่ามันว่าให้เจ๊มาลองตักชิมดู
ไหน
อืม
จานให้เจ๊เขาหน่อย
ทำทำให้พี่หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สาวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปูทำ
แหม
พี่เนท
ถือจานมาก็
พี่เนทไปยกจานค่ะ
นี่ไงเอาไฟหลังไว้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เนทไปยกลูก ได้แล้วใช่ไหม
นี่